สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ วันนี้เราย่างไก่ครับผม ไก่ย่างครับผม ย่างไก่ครับผม กินกับส้มตำครับผมนี่ครับ นี่ ส้มตำครับ มาเด้อพี่น้องเด้อย่างไก่กับส้มตำครับผม ย่างไก่หอมๆเลยครับย่างไก่ทาเกลือครับผมแซ่บๆนั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มหอม
โอ้โหหอมๆเลยครับผม มาแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะไก่ย่างครับ ไก่ย่างทาเกลือครับกับ ส้มตำจานใหญ่เนาะครับเนาะเผ็ดๆแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมื้อนี้ครับข้าวแลงครับผม เป็นไงครับเหลืองกำลังน่ากินเลยครับผมไก่ย่างครับ
เอาโต๊ะไปละเดี๋ยวเราให้
เนี่ยครับผม ส้มตำไก่ย่าง จิตจานนะครับ แซ่บๆนำกันนะครับ มารอบดึกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไก่กำลังสุกครับนี่กำลังเหลืองๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่คนนะครับเนาะ สวัสดีครับ